JK โนขอนำเสนอที่ดินแปลงสวยนะคะ ได้ทำการปรับถมไว้แล้วด้วยนะคะ แปลงนี้ค่ะอยู่ติดถนนคอนกรีตในชุมชนเลยค่ะทุกท่าน ที่ดินติดทางสาธารณะสองด้านเลยทีเดียวนะคะ ล้อมรั้วกั้นเรียบร้อยค่ะ สามารถทำสิ่งปลูกสร้างได้สบายเลยทีเดียว พร้อมปลูกบ้านได้เลยนะคะ เนื้อที่ขนาด 200 ตารางวาค่ะ ราคา 1,500,000 บาท สามารถต่อรองกันได้ ฟรีค่าโอนนะคะ มีเพื่อนบ้านเดินทางสะดวกอยู่ในชุมชน มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงเป็นที่เรียบร้อย อยู่ที่หนองระเวียง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สนใจกำลังมองหาซื้อที่ดินสำหรับสร้างบ้านสำหรับเก็บไว้นะคะ ท่านสามารถนัดเข้าชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อสอบถาม พูดคุยหรือนัดชมแปลงจริง ท่านติดต่อได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ